สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็จะกินข้าวนะคะ ตอนกลางวันนี่นะคะ อาหารข้าวกลางวัน นี่ก็บ่าย 2 โมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะ ทอดหมูพ่อแม่พี่น้อง ทอดอยู่บ้านลุงกับป้า อยู่บ้านลุงกับป้า ข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าย 2 โมงแล้ว หิวข้าวแห้ง ทอดหมูก็ใส่เกลือกับอันชูรส <laughs> กระเทียมกับบ่มี แต่กระแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้อง
น้ำมันนั่นเด้นะ
เออซอสก็ใส่อยู่ป่ะ
แซ่บตัวปานน่ะ ใส่น้อย
แซ่บนี่ก็นัวแล้ว มีเกลือแล้วก็ชูรสหน่อยๆ แล้วก็ซอส
น้ำใส่ ใส่ บ้านนอก
แม่น
กินไป กระโดดมาพริก
กินเพื่อความอยู่รอดเนาะป้าเนาะ
น่ะ
เพิ่นบอกว่ากินเพื่ออยู่ ไม่ใช่ว่าอยู่เพื่อกินแม่นบ่ป้าเนาะ เรากินนี่คือประทังชีวิตเราไปวันๆ ไม่ใช่ว่าเราอยู่เพื่อกิน อะไรที่พอประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันประหยัดแล้ว มันบ่มีอันเฮ็ดเด้ บ่มีเครื่องอะไรอะไร บ่เคยกิน ก็เลย ก็เป็นหยัง
มาละ มาอีแม่คนดู โอ้ กำลังทอดหมูเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หิวข้าว หิวจนตาลายเลยพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ย มาคนเพิ่นมานี่
เออ มื้อนี้ลุงพลมาป้า ลุงพลมา อีเบะก็บ่ได้ออกมานาแล้ว มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาอยู่ บัดนี้สงสัยเห็นลูกชายเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เลยบ่มา มาลูกละ เอาอันนั้นขึ้นเนาะมาน้อย เออ ใกล้แล้ว ใกล้สิสุกแล้ว
คนกูก็บ่ได้ย่างอยู่บ่กูกินบ่หมด
บ่กินกระทอดหมูเนี่ยก็อิ่มละป้า
มันดิคนมันหยังกันมา
ปั้นกินจักเล็กจักน้อยนะพอมีแห้งเนี่ยนะ
โอ้ยกินบ่ได้ก็กินตัวกินอิ่มกิน
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิไป อัน สิไปอันนั่นบัดนี้สิไปอันพรวนดินต้นไม้แล้วก็สิเอา อันซื้อปุ๋ยน้ำเพิ่นไว้ในซองสอบป้า
กินน้ำไผ
ซื้อน้ำมันเฮือนพะยายแหล่นะปุ๋ยขี้ไก่เพิ่นน่ะป้า สอบละ65 บาท ว่าสิไปไว้แต่ใส่ต้นไม้อ่ะล่ะ แต่ว่าหัน ก็สิมาหาบน้ำนี่ละหาบน้ำอยืดน้องซาเจ้าละไปหยอดให้แน่
ยังบ่ทันได้ได้บ่อันนั่น
สลาเซียวว่าวันที่16ว่าซั่น
นี่ไง
เพิ่นสิมาเฮ็ดให้นะ
พวกข้าเจ้าเพิ่นบอก
เอ
เขาติดตั้งให้เอง
อกระถาเพิ่นซะก่อนผู้เพิ่นฮู้จักเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ต้องท่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้
หาเขาเฮ็ดเอาเลยเนาะเขาเฮ็ด
เออ
เอาพอถ้าค่ำแล้วไปเกี่ยวอยู่ไสก็
หาหนู
นี่หนีตัวเราบอก เกี่ยวอยู่ไกลตัว แล้วว่าเกี่ยวทั้งนี้นะ
นี่เด้อค่ะเด้อกับข้าวเที่ยง นี่ก็บ่าย 2 โมงสิบ่าย 3 โมงแล้ว ตอนก็สิกินข้าวกระทอดหมูแล้วกินฮ้อนๆมีเหงื่อมีแห้งแล้วก็สิไปสู่ต่อค่ะ สิไปพรวนดินแล้วก็เอา น้ำไปหยอดใส่ต้นไม้ ก็ ถือว่าค่ำแล้วเนาะ2-3 โมงแลงแล้ว
ยางฟ้ายางงู
บ้านลุงค่ะบ้านลุง บ้านลุงบ้านป้าค่ะ
ตาด้วยสัตว์ไอเอ็มเอาของที่ตาเลย สอนเรื่องสัตว์ไอเอ็มยางหมูตา มันก็ไม่เหมือน ของทุกคน คนอื่นก็ไม่ ของ ปะ
หลานก็นั่งคอมมอกแข้งแม็กอยู่ถากินน้ำ หลานก็หิวพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> หลานน้อย
ไม่ชอบกินเนี่ย
กับภาษาเด็กน้อยเนาะป่าเนาะ กินได้หลายสิได้ใหญ่ไว้ในละเป็นสาวเนาะ
ไม่แม่ได้หนึ่งคุณปอหนึ่งได้
อยู่ปอใดแล้ว
ปอหนึ่ง
โอ้อยู่ปหนึ่งมาละ เบิ่งค่ะลูกหลาน นี่นะคะหลานป้าอ่อนนี่นะคะ ชื่อว่าหยัง ชื่อออมออมค่ะนะ ผู้นั้นเด้ชื่อหยังผู้นั้น มานี่ก่อนเร็ว ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรฮะ ฮะเสื้อเหลืองๆอ่ะชื่ออะไร มานี่ก่อนเร็ว เบื้องเนี่ยค่ะนั่งเฝ้าหม้อทอดหมู <laughs> ค่ะหลานค่ะหลาน
พ่อเขาบ่มีได้ดอก
ลูกลุงค่ะลูกลุง
พ่อบ่มี
พ่อบ่มีพ่อไปขึ้นสวรรค์แล้วเนาะหลานเนาะ
อีแต่พ่อใหญ่เลี้ยง
เนี่ยค่ะ อยู่กับตากับยายค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
พ่อออนก็ มาทำกับข้าวกินอยู่เฮือนเพิ่นนี่แหละค่ะเนี่ยกำลังทอดหมูอยู่เนี่ยค่ะ ขอบคุณคุณ FC นะคะ
มันเป็น
ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ